สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นกับรายการ
หยิบยืมรีแอควันนี้เรามาถ่ายการ comeback ของ (G)I-DLE จ้า สาวๆ ความ fierce มาแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะซึ่งวันนี้จะเป็นเพลง
เออ
title ของอัลบั้ม
อืมนั่นก็
อ่
นี้
คือเพลงนูสนะคะเกี่ยวกับภาพโป๊หรือแบบนี่แหละมันแซ่บมันต้องไปดู
า อืม
ว้าว
อืม
จีดีเลย
นูส
เพราะว่าสาวๆ วงนี้แซ่บมาก เกินต้านมากพอ
อ่า
นี่ไง
ว้าว
มันมีซับปะวะ
โอ้
ว้าว
อุ้ยอุ้ยสวยมาก
เออ
เซ็กซี่
อย่าลืมนะชื่อเพลง
ฉันชอบโบข้างหลังอะ
โอ้
ว้าว โอ้ชอบชอบ
เลิศ MV เขาเลิศว่ะ
กราฟิกเขาดีมากเลยปาโสไม่เคยทำให้ผิดหวัง
โอ้
ไม่ยอม
วิชวลมาก
ดูแล
หนู
โอ
อย่าวินนี่สวยจัง
้
คนลุก
โห
เหมือนเป็นนางโชว์เหรอ
อืมคล้ายๆประมาณนั้น
โอ้โห
ที่เธอพูดกับฉันแบบมันหยาบคายหรือเปล่า
อุ้ย ซูฮาวาได้ร้องเยอะโอ้
อู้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 
สวยมาก
แรงมากลุคนี้
โห
สวยมาก
อุ้ยสีผมมาก
อุ้ยผมยาวโอ้ลุคนี้เลิศมากแบบมันต้องใช้เงินอย่างนี้เหรอ
ประมูล
เปิดซับให้หน่อยสิ
ซับไทยปะ
เออดูแบบไหน
โอ้
อู้สวยมาก
โอ้แต่ละแต่ละแต่ละ
อุ้ยวินนี่สวยมาก
โอ้เสียง โอ้ โอ้ตาตาตา
เหมือนเป็นเป้าสายตาเหรอ
โอ้
โอ้
my god
เฟียสมากแม่ใช่ฉันเป็นคนนู้นก็ใช่
แบบชอบแบบ ไม่ได้ชอบใส่เสื้อ
อ๋อบางคนแบบชอบคิดนอกกรอบคิดไปเองอย่างนี้หรือเปล่า
ก็แค่ฉันชอบที่เป็นนูดความนูดอ่ะ
ชอบ ฉันชอบแล้วชอบตีความไปไกลอะไรอย่างเงี้ยเลิศ
เออคิดแบบว่าการเป็นนูดมันผิด
โอ้ยฉาก
มันจะหยาบคายอะไรอย่างนี้หรอ
ฉากดีอ่ะ ชุดก็ดี
เลิศนู
ก็คือความรู้มันไม่ผิดไงแต่แบบคนชอบ
เลิศว่ะ
แต่คนชอบตีความไปเองชอบ
คิด เออชอบคิดว่า
ใช
แบบ
ความนูดอ่ะมันผิด
เลิศผ่อนคลายด้วยนะเพลงนี้
แล้วชอบมาตีตีความหมายว่านู้มันจะต้องผิดทุก
่
ต้องผิดเออต้องโชว์ต้องโป๊อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อย่างอ่าประมาณนี้ เอาไปนว่า ทำเพลงมาเปิดโลกมาก
อืมจริง
ทำให้แบบทุกคนต้องเข้าใจ
อืม
ในบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องแบบคิดเพราะบางคนเขาชอบคิดไปไกลแล้วชอบตีความแบบ
อืม นี่มันยุคไหนแล้วอะ
ก็เพราะแกเป็นแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนอาจจะคิดว่านูมันจะเป็นต้องโป๊จะต้องเปลือยต้องผิดกฎผิดนู่นผิดนี่แต่ว่า
อืม อืม
นูในคติของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
มันเป็นนูด
อืม
ไม่คุณนูดมันไม่ผิดอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวของเราด้วยทุกคนไม่ต้องมา
อืม
เพราะเราไม่ได้ทำให้ใครเสียหายหรือว่า
อืม
ทำให้ใครเดือดร้อน
เพราะความรู้มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรมอง
เออใช่ อุ้ยรู้สึกว่าเพลงตีความหมายแล้วแบบทำให้
อืม
ให้แบบบางคนได้เข้าใจในตัวตนของคำว่านูดมากขึ้นอ่ะ
อืม
อืม
มันไม่ได้แค่ว่านูดฉันจะต้องโป๊อย่างเดียว
ใช่ได้หลายความหมาย
คุณมาตีความอย่าตีความคุณว่าวะ
อืม
นูดมันไม่ได้หยาบคายหรือว่าโป๊อืมใช่มันทำให้แบบ
ใช่ นี่มันยุคไหนแล้วว่า
มันคือศิลปะทุกคน
อุ้ยดีมากเลยเพลงดีมาก แล้วมันมันจะมีช็อตถอดเสื้อถอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเขาจะเป็นแบบนางโชว์ปะ
ป้าโสอะ
อืม
อืม
นาง
ใช่นาโชว์
นางโชว์แล้วทุกคนจะเป็นแบบเป้าสายตาไง
เลิศ
อืม
เอาเป้าสายตาแบบเอ้ย
คือเขาก็ทำเป็นอาชีพของเขาไงมัน
มีตอนประมูลด้วยนะ
อืม
แบบเลือกได้เหรออะไรประมาณนี้
ชอบที่อยู่ใน
แต่ตู้
กล่องเออในตู้
อืมตอนนั้นที่ประมูล
เอานั้นกินขาดจริงนะลุคนั้นดีมากทุกคนสวยมากแล้วก็
ใช่สวยมาก
แล้วชอบตุ๊กตาด้วย
เปิดมาด้วยแบบ
อันนั้นป้าโสสวยมาก
ประโส เพลงน่าติดตามมากแล้วแบบนี่ขนาดแบบเป็น title นะนี่
อืม
แล้วมันก็จะมีเพลงในอัลบั้มด้วยนะคะ ทุกคนสามารถไปฟังกันได้น่าจะเป็นความหมายที่แบบว่า
อืม
แบบเลิศอยู่
แบบเลิศ
เดี๋ยวเนาะเพราะว่าขนาดเพลงนี้ยังยังเลิศเลยความหมายดีมาก
ๆป้าโสเขาทำมาดี
เนาะวงนี้นี่มีความสามารถนั่งแต่งเพลงแบบ
อืม
inner อะไรเขาตีบทแตกจริง ๆ นะ
ใช่
แต่มันจิกจริงๆเนาะเพลงเมื่อกี้เนาะ
ใช่
เลิศจะจ๋าก็สามารถไปหาจูหาหาดูได้ใน
อยู่ไหนแล้ว
นี่ไงใจดาว
g j d o n
G-IDLE
Official YouTube Channel นั่นเองนะจ๊ะเนาะก็สามารถไปติดตามเพลงในอัลบั้มไว้ด้วยนะคะเนาะ
ใช่
อืม แล้วก็ฝากติดตามไลฟ์สไตล์ของเขาด้วยใน IG
ใช่แล้ว
อืม แล้วก็ใครที่อยากดูอะไรสนุกสนุกก็ดูได้ที่ช่องหยิบยืมโปรดักชั่นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้เราทำอะไรหรือว่าคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ
และสุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กด
ได้ภาษา
กดแชร์กด
แชร์
subscribe
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ตอนนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย